เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพามาดูความเวอร์ของไอ้ผลยางนี่ครับ หรือว่าผล rubber นะครับ เอ้ย กดผิด เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่ามันเวอร์ยังไง จะเวอร์เพราะท่านี้แหละ กด เอ้ย กดแล้วนะ แล้วก็ชาร์จ ฟุบ แล้วดูนะครับ เอ้า เอาใหม่ เอาใหม่ เราเทคใหม่ เอาละครับ ดูนะครับ มันเวอร์ยังไง เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เวอร์มากนะครับ <laughs> สำหรับโลก 1 มันจะเวอร์อย่างเงี้ยแหละครับ แต่โลก 2 เบลอ ยังเวอร์แบบเวอร์มากๆอะครับ ตรงนี้ก็ได้เนี่ย โคตรเวอร์อะ อ้าว ไม่โดนนี่ คือมันเวอร์มาก โคตรเวอร์อะน่ะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย พามาดูความเวอร์นะครับ บ๊ายบาย